ตำรวจหนุ่มแอบหวง ไม้เรียวในมือสั่น หลังเจนนี่ได้หมดใส่ชุดว่ายน้ำออกสื่อ แม้ตอนนี้นักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น จะบอกว่ายังไม่พร้อมที่จะมีรักครั้งใหม่ แต่ขอโฟกัสกับเรื่องงานไปก่อน หลังจากที่เธอนั้นเลิกรากับเนเงินศรีสัง แฟนหนุ่มที่คบหากันมายาวนานหลายปี และอีกฝ่ายก็เพิ่งจะคุกเข่าขอแต่งงานออกสื่อไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมาซึ่งหลังจากที่เจนนี่และเนเงินได้เลิกรากันไป เหลือไว้เพียงสถานะแค่เพื่อนกัน แต่ก็มีแฟนๆบางกลุ่มกลับลุ้นความสัมพันธ์ของเจนนี่กับนายตำรวจหนุ่มที่มาเล่นเป็นพระเอก MV ให้กับเธอ ให้พัฒนาในแบบของคนรักกัน ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆพากันลุ้นหนักเข้าไปอีก เมื่อนายตำรวจหนุ่มรูปหล่อได้ตามเข้ามาคอมเมนต์ Facebook ของนักร้องสาวเจนนี่ซึ่งทำอยู่บ่อยครั้ง เช่น โอ้ย ความน่ารักของเธอมันทำใจละลาย แต่งตัวน่ารักมาก ไม้เรียวในมือสั่นละนะ แง หุ่นดีขึ้นเยอะเลยอ่ะ ซึ่งเจนนี่ก็ตอบคอมเมนต์กลับทุกครั้งเช่นกัน และมีคอมเมนต์หนึ่งที่เจนนี่บอกว่านายตำรวจหนุ่มว่ามาทุกโพสต์แบบนี้ ถ้าโพสต์ไหนไม่มางอนได้ไหมคะ ซึ่งตำรวจหนุ่มตอบกลับว่าได้ครับจากการคอมเมนต์หวานๆตอบโต้กันไปมาของนักร้องสาวและนายตำรวจหนุ่มรูปหล่อแบบนี้ ก็ทำเอาแฟนๆแอบลุ้นแอบเชียร์ให้ทั้งคู่ตกลงเป็นแฟนกัน สถานะของทั้งคู่จะถูกใจแฟนคลับหรือไม่ คงต้องมาลุ้นกันอีกครั้งหนึ่ง ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด